ขอเรียนเชิญคณะนักเรียนนักศึกษา ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองได้สละเวลามาลงพื้นที่ที่โครงการพระราชดำริมาเข้าใจมาศึกษาปรัชญาในการทำโครงการพระราชดำริ
มวยไทยจะต้องไปโอลิมปิกโลกให้ได้ค่ะ เหมือนที่ประเทศเกาหลีใต้มีค่ะ มีกุ๊กกีวอนที่ดูแลเทควันโดโดยตรงค่ะ ในอนาคตก็จะมีการวัดระดับมวยไทยแบบที่เทควันโดมีเช่นสายขาวสายเหลือง
ตอนที่รัฐบาลนี้ได้เข้ามาบริหารจัดการประเทศเนี่ยเราได้มาเยี่ยมชมโครงการห้วยฮ่องไคร้นะครับซึ่งทางผมเองมากับทางข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วก็เห็นศักยภาพของโครงการพระราชดำริว่าสามารถที่จะต่อยอดทำอะไรได้อีกเยอะเพราะเป็นโครงการที่ดีแต่ว่ายังขาดการทำการตลาดพอดีท่านหินของเราเนี่ยพลตำรวจเอกวิษณุเนี่ยก็เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรรวมมิตรนะครับก็เชิญผมไปพูดที่หลักสูตรผมบอกก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยขอให้เราได้ให้ผมมีส่วนร่วมในการที่พัฒนาหลักสูตรนี้ไปด้วยแล้วกันขอเรียนเชิญคณะนักเรียนนักศึกษาซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองได้สละเวลามาลงพื้นที่ที่โครงการพระราชดำริมาเข้าใจมาศึกษาปรัชญาในการทำโครงการพระราชดำริ
ซึ่งผมว่าทุกโครงการตรงนี้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเราเอาคนมาช่วยกันก็สามารถร่วมกันพัฒนาได้ร่วมกันครับแล้วก็ขอบคุณท่านนายกครับที่พา พวกเรามาช่วยกัน พัฒนากลุ่มชุมชนตรงนี้
จริงแล้ววันนี้เนี่ยคำพูดหลักก็คือเรื่องของโอกาสนะครับผมว่าชุมชนที่นี่เนี่ยต้องการแค่โอกาสนะครับแล้วผมเชื่อว่าการที่เรามาลงพื้นที่วันนี้มีนักธุรกิจระดับท็อปๆมาจากทั่วประเทศเป็นคนมีความรู้ความสามารถทางด้านการค้าขายเยอะเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กับพี่น้องในชุมชน
เราจะตั้งสถาบันมวยไทยแห่งชาติ เพื่อเป็นศูนย์กลางของการสร้างมาตรฐานค่ะ มีหลักสูตรมวยไทยที่ชัดเจนเป็นระบบ แล้วก็มีความรู้ที่ให้ชาวต่างชาติเข้ามาดูมวยไทยก็จะได้ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวกับมวยไทยไปด้วย เราก็จะยกระดับอาชีพครูมวยค่ะ ให้มีใบการประกอบวิชาชีพ แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้ทั้งระบบ ทั้งเรื่องของการสอนมวย ทั้งเรื่องของค่ายมวยค่ะ ถือเป็นการสื่อสารหนึ่งจากการกีฬาของไทยเพื่อไปสู่สายตาโลกค่ะ เชื่อไหมคะว่าในเวลานี้มีถึง 40,000 ค่ายมวยแล้วค่ะ จนทุกวันนี้นะคะ เราก็อยากให้ 40,000 ค่ายมวยและมากกว่านี้ มีระบบมีการจัดสรรให้ดีแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ